ครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเก็บออมหน่อยนะครับ เอ่อ การเก็บออมนี่ก็คือแบบ ไม่ได้แบบเก็บไว้ในธนาคารหรือเก็บไว้ เอ่อในกระปุกออมสิน หรือเก็บไว้เป็นเงิน เงินที่เราไม่ได้ทำอะไรครับ ก็คือ อันนี้เป็นการเก็บออมที่ผิดนะครับ เอ่อ การเก็บออมที่ถูกของผมคือก็คือแบบ ไปซื้อ asset ซื้อ ทรัพย์สิน ที่แบบสามารถสร้างรายได้เอ่อกลับมา กลับมาให้เราได้ครับ เอ่อ passive in passive income คือสร้างกลับมาให้เราได้ครับ แบบ <coughs> สร้างได้เป็น รายเดือน รายไตรมาสหรือรายปีอย่างเงี้ยครับ เอ่ออาทิเช่นนะครับ เอ่อ ไปซื้อแบบอสังหาอย่างนี้ก็ได้ครับ แบบ <coughs> เอ่อซื้อบ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เราก็ปล่อยเช่าอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เอ่อ ซื้อคอนโดปล่อยเช่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอ่อซื้อที่ดิน เอ่อปล่อยเช่าทำตลาดนัดหรือลานจอดรถ เอ่ออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็แบบซื้อทองอย่างนี้ซื้อหุ้นซื้อบิตคอยน์เอ่อซื้อหุ้นปันผล ซื้อหุ้นลีดเอ่ออย่างนี้ก็ได้ครับ แบบรายเดือนอย่างนี้ก็มีนะครับ แบบ หุ้นปันผลรายเดือนนะครับ เออวันนี้จะมาเจาะจงถึงเออ เออเกี่ยวกับอสังหาแล้วกันนะครับ เออ มีหลายครอบครัวนะครับที่แบบ กู้ซื้อบ้านนะครับ เป็นแบบหลัง เป็นแบบหลังใหญ่อะครับ แบบอยู่ได้หลายครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอออันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าแบบ <coughs> สามารถบ้านหลังนั้นสามารถสร้าง สร้างกระแสเงินสดให้คุณได้อย่างเงี้ยครับ หรือเอาไว้อยู่อาศัยอย่างนี้ เออ ถ้าเป็นความสะดวกความสบายใจก็ก็แล้วแต่ครอบครัวนะครับ <coughs> ส่วนตัวผมนะครับ เออกู้สองสามล้านหรือห้าล้านอย่างเงี้ยนะครับ แบบ <coughs> เออได้แค่หลังเดียวใช่ไหมครับ ถ้าหนึ่งครอบครัวอย่างเงี้ยครับ แบบ <coughs> เออเป็น เออ แฟนกู้ แล้วก็สามีกู้ แล้วก็ภรรยาค้ำอย่างเงี้ย หรือภรรยากู้ เอ่อสามีค้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบ <coughs> เออมันมันจะมีประมาณนี้ตลอดครับ ถ้าสมมุติว่าเงินเดือนไม่ถึงใช่ไหมครับ <coughs> แต่มันก็จะมีอีกแบบ <coughs> คือเราก็ไม่ต้องแบบ เออไปซื้อแบบสินทรัพย์ที่มันแพงมากหรอกครับ เออสามสี่ล้านอย่างเงี้ยครับ ก็ เออเราก็กู้ คุยกับธนาคารนะครับ แล้วก็แบบ ซื้อ ซื้อแบบ เอ่อคอนโดที่แบบไม่ต้องเอ่อไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องแพงมากครับ หลักสี่ห้าแสนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบถ้าสมมติว่าเราซื้อมาเรากู้มาสามล้านใช่ไหมครับเออห้าแสนเราก็ได้แต่ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบได้หกหกห้องเลยนะครับ แบบ <coughs> เอออาทิเช่นนะครับ <coughs> เออบ้านเอื้ออาทรใช่ไหมครับ แบบ เออลองไปดูใน YouTube นะครับ ผมเห็นเขา renovate ดีๆ แบบ <coughs> renovate ดีก็ขายได้นะครับ แบบ ซื้อมาถูกๆสองสามแสนอย่างเงี้ยเราก็ renovate เพิ่มอีกสักแสนหนึ่ง อืมแสนห้าแล้วแต่เราก็ไปขายหกถึงเจ็ดแสนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบ <coughs> เออเราซื้อ เอาแค่ห้าห้องก็ได้ครับ อีกอีกห้าแสนสุดท้ายเราก็เอามา renovate เออห้าห้องอย่างนี้ก็ <coughs> ก็ได้นะครับ แบบ <coughs> เราก็ปล่อย renovate ทีละห้องแล้วก็ปล่อยแล้วก็เอาตังมาแล้วก็มา renovate เนี่ยเราประมาณนี้นะครับ หรือ บ้านเป็นบ้านก็มีนะครับ บ้านแบบ บ้านเดี่ยวสำหรับเอ่อ เอ่อหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ลองไปหาดูนะครับเออประมาณหลังละล้าน ผมว่าก็น่าจะมีนะครับ หรือเก้าแสนช่วงนี้ผมว่าอสังหาไม่ค่อยแพงนะครับ แบบ เออเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับ เราก็ไปหาซื้อแบบ เออ บ้านเอื้ออาทรบ้านที่ถูกๆ แล้วก็เอามา renovate นะครับ ทุกคนเออสมมุติว่าเรา เออวงเงินกู้เรา สองสามล้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ <coughs> เราก็ ถ้าหลังละล้านเราก็ซื้อได้ตั้งสามหลังอย่างเงี้ยครับ ก็ลองไปคุยกับธนาคารดูครับ เออ นี่เราก็ เอามา renovate แล้วก็ขายอย่างเงี้ยครับ แบบ หาช่างที่แบบไว้ใจได้ แล้วก็ <coughs> renovate ขายอย่างเงี้ยครับ ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เออเราไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านหลังใหญ่แล้วเอาเอามาอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็ เออเราซื้อแบบ เออให้มันหลังเล็กลงมาหน่อยแบบ เออ <coughs> ห้าหกแสนหรือหลังละล้านอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะครับ เออสมสมมติว่าทำเลที่ใครแบบ ทำเลทองอย่างเงี้ยยังไงก็มีคนอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็ ลองเอาไปเป็นแบบปรับใช้ดูนะครับเอาไปต่อยอดดูนะครับสำหรับ <coughs> สำหรับใครที่แบบมองหาแบบ เอ่อการต่อยอด เอ่อ การทำกำไรแบบมีเงินเย็นอยู่แล้วไม่อยากฝากไว้ในธนาคารอะไรอย่างเงี้ยครับเออเราก็สามารถเอามาแบบลงทุน ในอสังหาหรือในแบบ เอ่อห้องเช่าห้อง บ้านเอื้ออาทรบ้านจัดสรรที่ราคาถูกหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับหมู่บ้านที่แบบ ทำเลดีๆแต่แบบเออเก่าแล้วอย่างเงี้ยครับลองไป เค้นหาดูนะครับ ต้องลงพื้นที่หน่อยนะครับ แบบ ลองไปเดินดูทำเลดีๆ ตามซอกตามซอยอย่างเงี้ยครับ อาจจะมีแบบ เอ่อเพชรในตมอย่างนี้หรืออาจจะมีแบบเจอ ที่แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบถามคนท้องถิ่นดูอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแบบ <coughs> เอ่อเก็บออมการ หา เอ่อการลงทุนแบบ เอ่อไม่เอาเงินแบบฝากไว้ธนาคารเอ่อเฉยๆครับ เอามาลงทุนต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการเอ่อเก็บออมสำหรับตัวผมนะครับที่แบบ อืม ไม่ต้องฝากธนาคารไว้อย่างเงี้ยครับ คือฝากธนาคารมันก็แบบเงินมันก็เสื่อมลง ลงทุกทุกวันอยู่แล้วครับ <coughs> เหมือนเหมือนเราฝากน้ำแข็งไว้ธนาคารยังไง มันก็ละลายใช่ไหมครับ ก็เงินก็เหมือนกันนะครับ แบบ ฝากไว้ธนาคาร แบบเขาก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์เงินมาเรื่อยๆเงินมันเป็นกระดาษนะครับ คือแบบ มันสามารถพิมพ์มา เรื่อยๆได้อย่างเงี้ยครับ คือเงินเรามันลดค่าอยู่แล้วครับ ถ้าสมมติว่าปล่อยมันไว้เฉยๆนะครับ แบบไม่ได้ไม่ได้เอาไปต่อยอด ไม่ได้เอาไปลงทุนอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยครับ มันเงินมันเสื่อมลงทุกวันนะครับ แบบของมันก็ราคาแพงขึ้น ทุกวันอย่างเงี้ยครับ คือเราไม่สามารถเก็บตังค์ไว้ในธนาคารหรือไว้ไว้กับตัวได้อย่างเงี้ยครับ เราต้องแบบเอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดอย่างเงี้ยครับ ให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นสู้กับเงินเฟ้อครับ ให้มันชนะเงินเฟ้อได้ก็โอเคแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บออม เอ่อ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายครับ จะว่ายากก็ไม่ยากครับ ลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับ เอ่อ การเก็บออมเอ่อในแบบ พวกอสังหาพวกกองรีทอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดี